สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า หิวหิวไปเดินตลาดนัดคลองถมได้ของกินมาหลายอย่างเลยพี่น้องบ่ว่าสิเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งปลาหมึกปิ้ง ลูกชิ้นปิ้ง เออเลี่ยงของทอดก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องจริงๆลูกชิ้นเนี่ยควรเป็นอาหารที่ควรสิหลีกเลี่ยงที่สุดสำหรับคนที่กำลังไดอกไดเอตแล้วก็ซูชิซูใจ ซึ่งรู้สึกว่าการที่ซื้อมาเจ้าของกินน้อยหรือกินหลาย แต่มันก็จะมีเด็กน้อยช่วยกินอยู่ คิดว่าจั่งซั้นดอกพี่น้อง หลังจากนั้นก็เปิดประเดิมไปเลยก็คือแตงกวา เพื่ออิหยังเพื่อรองท้องไปก่อนเพื่อให้แบบว่า เอ่อ ยังไงล่ะ เขาเอิ้นว่าอินซูลินบ่พุ่งว่าจั่งซั้นซะเถาะ จักว่าแม่นบ่แม่นก็ช่างหัวมันเถาะพี่น้อง ได้ยินในของในคลิปเขาว่าให้กินผักลงไปก่อน ผักนี่สิช่วยควบคุมอินซูลินบ่ให้น้ำตาลมัน อ่า ทำงานหรือย่อยไวอิหยังประมาณเนี้ยล่ะ คนมีความรู้ก็ว่ากันไป เราบ่มีความรู้ก็ อ่ะ เขาว่าจั่งใดก็เฮ็ดตามนั้นล่ะ ได้ผลบ่ได้ผลค่อยว่ากันอีกเที่ยหนึ่งเนาะพี่น้อง โซยก่อนเลยก็คือหมูปิ้งกับข้าวเหนียวดำ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าหมูนี่มันเป็นโปรตีน เออ กินลงไปมันก็คงจะดีกว่าการจะไปเริ่มกินที่ อ่า พวกไอ้ลูกชิ้น เพราะว่ามันเป็นแป้งแล้วก็ไขมัน ว่าจั่งซั้นซะเถาะ อันนี้ก็ขอเว้าถึงความรู้แหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง หลังจากออกกำลังกายมานานแล้วมันไม่เห็นผล มีช่วงหนึ่งออกกำลังกายจนน้ำหนักลงมาห้าสิบเก้ากิโล แต่ก็กลับขึ้นไปกินคืน เป็นเพราะว่าสาเหตุก็คือตอนนั้นลดน้ำหนักได้ก็จริง แต่ว่าร่างกายเรามันเหี่ยว มันย่น มันหย่อน มันยาน เหมือนคุณยาย เหมือนคุณป้าก็ว่ากันไป หลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจกินกลับคืนมาคืน เพื่ออิหยัง เพื่อให้ร่างกายเราดูแบบฟิตดูเฟิร์มขึ้นมา แล้วก็ออกร่าง เหมือนกับว่าออกกำลังกายใหม่ เออ เริ่มจากเป็นการเวทเทรนนิง แล้วก็เป็นการกินควบคุมการกิน กินโปรตีนเพิ่มเข้าไป แต่ว่าช่วงนี้ก็กินผักได้น้อยอีหลีพี่น้อง บ่รู้ว่าเป็นอิหยัง คือมันเป็นการเบื่อของมันเอง เราก็เลยมีความรู้สึกว่า อ่ะ สุขกึ่งหนึ่ง เฮ็ดได้กึ่งหนึ่ง เฮ็ดได้ส่ำที่เรามีความสุขในการเฮ็ดในการทำก็ว่ากันไปเนาะพี่น้อง หลังจากที่กินไปได้สักพักหนึ่งก็เริ่มรู้สึกว่า อะ อาการหิวจัดของตัวเองเนี่ยมันหายไปแล้ว โซยตับไก่ต่อเลยพี่น้อง ตับไก่ปิ้ง คือนานนานมันสิได้กินของแบบนี้สักเที่ยหนึ่ง เพราะว่า ตัวของข้อยเองนี่คือมีการควบคุมอาหาร มื้อเช้าก็จะเป็นไข่ เป็นผัก เป็น อ่า มะเขือเทศอิหยังแบบเนี้ย ยามเที่ยงก็จะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยว พวกอิหยังที่เบาๆลงมาแหน่ ยามแลงก็คือบ่กินเลย แล้วก็ดื่มแต่เฉพาะโปรตีน อาจจะมีบางวันที่มีอาการซิกแซก เออ มื้อเที่ยงก็จะกินเป็นหนักแหน่ มื้อแลงก็สิบ่กินอิหยังประมาณนี้ หรือบ่ก็ อ่า มื้อเที่ยงเป็นอาหารเบาเบา มื้อเย็นก็จะกินจั่งซี้แหมพี่น้อง มันจะ มันจะพยายามถ่วงดุลแคลอรีหรือพลังงานที่เราใช้ในแต่ละมื้อแต่ละวัน บ่แม่นว่ามีความรู้แต่ว่าไปเบิ่งคลิปคนที่เขาออกกำลังกาย คนที่เขาอันนู้นอันนี้มา แต่ว่าเราก็บ่ได้เป๊ะเวอร์อลังการเหมือนเขาเฮ็ดดอก แต่ก็เฮ็ดในฟีลที่ว่ามีความสุขแล้วก็พอดี แล้วก็บ่ปล่อยให้เจ้าของหิวจัด แต่มื้อนี้มันเป็นเรื่องที่ผิดบาปจริงๆพี่น้อง เป็นเรื่องที่ผิดบาปจริงๆ เพราะว่าสาเหตุของการผิดบาปนี่คือมื้อเช้าเนี่ยกินเยอะ กินข้าวแบบตอนแรกคิดว่าจะกินบ่หมดดอกทั้งจานนั้น แต่บังเอิญแซ่บพี่น้อง เออ แซ่บ กินกับป่นกับแจ่วกับผักแล้วก็ปลาทู คือมันแซ่บมันเลิศมันเลอก็คือกินหมดจาน หลังจากนั้นก็มานอนท้องอืด ออกกำลังกายแล้วก็ยังมีอาการที่ว่าบ่ได้หิวข้าว บ่ได้หิว บ่ได้อิหยังเลย ก็เลยบ่กิน ก็เลยตัดสินใจปล่อยยาวมาจนฮอดมื้อแลง พอถึงคาบเย็นกลับกลายเป็นว่าเรามีอาการหิวโหยอย่างที่เห็น และเมื่อเราไปเจออาหารที่ตลาดไนท์ มันก็เลยเฮ็ดให้เรานี่แล่นใส่มันทุกจุดที่เรามีความรู้สึกว่ามันควรจะอร่อย แต่จริงๆ อ่า ในความรู้สึกหลายหลายอย่างก็มีการอยากกินอาหารที่เป็นของหวานอยู่เหมือนกัน บ่ว่าสิเป็นพวกไอ้ขนมปังนำถอกนำทางอิหยังประมาณนี้ แต่ก็พยายามควบคุมตัวเองในการที่จะบ่ไปกินหวานมากเกินไป เพราะว่าการกินหวานมันเฮ็ดให้ร่างกายอักเสบ และก็เฮ็ดให้เราโยโย่มากขึ้นกว่าเดิม ก็เลยพยายามที่จะหลีกเลี่ยง แต่ถ้ามื้อไหนคาบไหนหลีกเลี่ยงบ่ไหวก็จะมีการกินบ้างเพียงเล็กน้อยหรือกินบ้างพอให้เราหายหิวพี่น้อง ข่อยตอนนี้ข่อยเน้นไปทางสุขภาพมากกว่าการที่มีหุ่นที่ดีหุ่นที่เฟิร์ม เพราะว่าบางทีการที่เรารีบร้อนมากเกินไปอาจจะเป็นผลเสียต่อตัวเรามากกว่าจะเป็นผลดี และอีกอย่างหนึ่งการที่บังคับตัวเองมากเกินไปสุขภาพจิตเราก็ไม่ค่อยดี เรามีความเครียด มันก็เฮ็ดให้พุงป่องได้เหมือนกัน อันนี้หลังจากที่เบิ่งหลายหลายคลิปเอามาถัวเอามาเฉลี่ยเอามาดีลในความรู้สึกของตัวเอง อีกอย่างหนึ่งตัวเองก็บ่ได้รีบปั้นหุ่นรีบใช้หุ่นอิหยังขนาดนั้น ก็เป็นแม่บ้านธรรมดาทั่วไป อยู่เรือนอยู่ซานกับสามีแล้วก็ลูก มันก็เลยบ่มีความจำเป็นที่จะต้องใส่หุ่นไปล่อแมลงอิหยังขนาดนั้น แต่ก็เพียงอยากให้เจ้าของมีสุขภาพที่ดี เพื่อที่จะได้อยู่กับลูกกับเต้าไปอีกโดน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่า ยามเจ้าของเข้าในกลุ่มในเพื่อนในฝูงก็จะได้บ่ดูแก่กว่าหมู่มากเกินไป อันนี้คือสิ่งที่เจ้าของต้องการ เพียงเท่านี้บ่ได้ต้องการอิหยังที่มากไปกว่านี้ แต่ว่าการรักตัวเองมันก็เฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขเนาะพี่น้อง ก็เลยตัดสินใจว่าเฮ็ดได้เท่าที่เจ้าของมีความสุข ปลาหมอกปลาหมึกอิหยังก็กินปกติ แต่ว่าอาจจะกินในจำนวนที่จำกัด จำกัดสิทธิ์เจ้าของลงมาในการกิน แต่ก็บ่ได้หมายความว่าจะ อ่า บ่สามารถที่จะแหกกฎได้เลย เพราะว่าบางทีก็อาทิตย์หนึ่งบางทีก็แหกกฎสามสี่เทื่อก็ว่ากันไป หรือไม่อาทิตย์นั้นทั้งอาทิตย์ก็บ่แหกกฎ มันก็แล้วแต่ว่าในสถานการณ์ตอนนั้นเราคิดอิหยังอยู่และก็เราอยู่กับผู้ใด เราอยู่ในสถานการณ์แบบไหน เออ มันเป็นการตัดสินใจล้วนล้วนที่จะรักตัวเองแล้วก็รักคนอื่น